ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผมในครั้งนี้เรามาอยู่กันในเกม Clash of Clans กันอีกแล้วนะครับซึ่ง part ที่แล้วที่ผมทำฟูเปอร์พ่อมดไปนะครั้งนี้ผมก็มาเปลี่ยนบรรยากาศหน่อยดีกว่าเอาเป็นบรรยากาศตอนกลางคืนดีกว่านะครับผมกลัวว่าทุกคนจะเบื่อไปพี่ทำแต่บรรยากาศอย่างนั้นอย่างเดียวเลยนะพี่เออผมมาเปลี่ยนบรรยากาศมั่ง ซึ่งบรรยากาศเนี้ยอันนี้เป็นบ้านที่ผมตั้งมาไหมอันนี้ผมตั้งมาผมเพิ่งตั้งมาเมื่อไม่กี่วันที่แล้วแล้วก็ไม่ตีไม่กี่เดือนแล้วเนี่ย คือบ้านหลังเนี้ยไอ้บ้าน บ้านในถ้ำไอ้เนี่ยบ้านในถ้ำอัญมณีเนี้ยผมไปดูในคลิปวิดีโอยูทูบเบอร์คนหนึ่งมาก็เลยเออเรามาตั้งดูว่าเออมันตั้งได้มันตั้งแบบเนี้ย อันนี้ก็เหมือนกันนะผมก็อันนี้ผมตั้งเองเลยนะพวกเนี้ยตั้งเองหมดเลยอัพลงอัปเดตก็ได้อย่างเงี้ย เออซึ่งในครั้งนี้นะครับผมก็จะมาใช้เจ้าตัวกองทัพนะครับผมจะมาใช้กองอยู่ไหนเออนี่ไงโรงทหารช่างก่อสร้างครับผม กองทัพ เมกานะครับผมเมกาจอมพลัง <laughs> เป็นเมกาจอมพลังซึ่งพลังพลังเลือดสูงนะสี่ สี่พันสองร้อยเก้าสิบแล้วก็ความเสียหายสี่ สี่ร้อยหกสิบมันต่างจากตัวก่อนไหมตัว ตัวเมตัวเมกาเนี้ยมันด้วยเท่าไหร่ อุ้ยนี่เนี่ยหกร้อยเจ็ดเลยเนี่ย หกร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งในแบบกลางคืนอ่ะมันได้อัปเดตเวอร์ชั่นมาใหม่เมื่อ เมื่อหลายเดือนที่แล้วมั้งหลายเดือนเมื่อห้าเดือนอ่ะไม่ใช่เมื่อก่อนอ่ะ เออมันจะมีพลังของตัวเองไงพวกเนี้ยอืมแล้วก็จะมีมีตัวนี้ด้วยมีพ่อมด พ่อมดเพลิงไฟฟ้าเห็นไหมพ่อมดเพลิงไฟฟ้านี่อันนี้เป็นพ่อมดเพลิง อันนี้ก็เป็นพ่อมดไฟฟ้าผมนึกว่าเป็นพ่อมดไฟกับน้ำแข็งนะเนี่ยเออ มาครับผมขอมาปรุงกองทัพหน่อยนี่ให้เลเวลมันสิบแปดให้หมดเลยแล้วก็ ใช้แม่มดราตรีด้วยนะครับเอาไว้เผื่อเมกาทั้งหมดมีกี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าประมาณห้าตัวนะก็อย่าลืมอย่าลืมเอาตัวระเบิดไปด้วยตัวระเบิดนี้มีชื่อว่ามือระเบิดครับผมมือระเบิดหรือเอาไปด้วยเอาไปทำเอาไปทำลายกำแพงนะ ไปครับเราเริ่มเกมเอ้ยอย่าเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่ม ขอมาดูดูพวกนี้ให้เราจบก่อน อันอันนี้ไงนี่ไงเห็นไหมอันนี้อันนี้เป็นเครื่องจักรกลเชื่องเครื่องเครื่องจักรการรบนะครับผมอันนี้อันนี้เป็น skin ของมันนะซึ่งสมัยก่อนนะที่ ที่มันได้อัปเดตเวอร์ชันมาใหม่อ่ะอันเนี้ยเขาบอกว่า ถ้าคุณ จัดการได้การแข่งขันดาวอ่ะเออผมก็ได้มาแล้วเพราะผมไปแข่งดาวมาเยอะ ผมดูคลิปจากคนต่างชาติไงว่าเออมันแข่งกันยังไงวะก็เลยเออไปดูมาอันนี้เป็นเครื่องจักรหุ่นเกราะนะครับผม อันนี้คืออันนี้เป็นแบบธรรมดาเลยเป็นเครื่องจักรการรบนะครับผมแบบธรรมดาเลยนะ อันนี้จะมีเครื่องป้องกันด้วยเนื่องจากว่ามันมีกระจกการป้องกันแล้วก็มี เนี่ยก็มีเครื่องจักรแบบเป็นหุ่นเกราะหุ่นเกราะหมดเลยได้ไหม ดูดีได้ไหมมันเป็นเกราะหมดเลยนี่ ซึ่งช่างก่อสร้างคนนี้แหละเป็นผู้เฉลียวฉลาดเรื่องการอาวุธ ซึ่งเราจะมีอยู่สองคนนะครับที่ทำหน้าที่อยู่ สองคนก็จะมีหุ่นยนต์ครับหุ่นยนต์เอ๊ะเปิดดูก่อนนี่ไงเห็นไหมเห็นไหมพี่ พี่หลับสบายได้พี่เออมีตัวนี้แล้วก็ตัวที่สองตัวที่สองมันอยู่ไหนนะ อยู่นี่เปล่าดูก่อนนี่ไงเนี่ย ตัวที่สองนี่จะเป็น ศูนย์ควบคุม D ดี โอ ดี หรือง่ายๆว่าจะเป็นหุ่นยนต์ ขอถ้าคุณอยากอัปเดตก็ต้องใช้ ทำให้ด้วยการอัปเดตผู้กล้าของฐานช่างก่อสร้างไปเลเวลสี่สิบห้า สี่สิบห้าผมเพิ่งเลเวลยี่สิบเยอะขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย เพราะว่ามันใช้อัญมณีเยอะมากเลยนะเพราะว่ากลางคืนน่ะกลางคืนเวลาเราหาอัญมณีหรือหาอะไรมันหายาก มันสามารถใช้ผู้คุมไฟฟ้าได้ครับผมมันจะมีแบบเลเวลเลเวลชาร์จหนึ่งเลเวลชาร์จหนึ่งก็โจมตีจุดหนึ่งแล้วก็เลเวลชาร์จที่สองก็จะสามารถตีตีแบบสองจุดได้แล้วก็มี เลเวล เลเวลทุย เลเวลชาร์จสามก็จะสามารถตีแรงขึ้นนะครับผมเออแล้วก็มีมีเจ้าตัวนี้ด้วยนะมีอันนี้ด้วยช่างก่อสร้างเขาทำมา คนนี้ครับผมนี่เป็นแคปเตอร์ประจำบานแคปเตอร์ประจำบานก็จะเป็นเครื่องบินนะครับ เพราะว่ามันโหมดเวอร์ชันมาใหม่มันเลยปรับมาเยอะไง มันจะยิงทั้งระเบิดยิงระเบิดยักษ์นะครับผมเห็นไหม นี่ยิงเลยเตรียมเป็นอาวุธเลยนะ มาครับเรามาเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะครับ ถ้าหากใครเล่นถ้าหากใครผมแนะนำนะถ้าหากใคร โจมตีไม่เป็นน่ะก็เอาแนวของผมไปใช้ได้นะผมไม่ว่านะไอแนวผมเนี่ยผมก็ไปขโมยของเขามานะซึ่งซึ่งจะมี ศัตรูมันโจมตีผมไงผมก็เลยเออใช้ ก็เลยมาลองใช้มันตามมันดูเห็นไหมมันใช้ได้เฮ้ย นี่มันปรุงผู้ฆ่าเลยเนี่ยมันปรุงผู้กล้าแสดงว่ามันปรุงกองทัพแน่ๆเลย มาครับเมกาผมขอปล่อย ตรงนี้ก่อนเลยครับปล่อยนี้ด้วยตรงนี้ด้วยปล่อยระเบิดด้วยนะครับผมโอ๊ยไม่ทันแล้วครับโดนเครื่องจักรเต็มๆเราปล่อยให้เครื่องจักรเรานั้นไปข้างในให้ได้ครับผม ปล่อยให้บุกข้างในให้ได้ มาเราปล่อยเยอะเลยนะ เห็นไหมครับเราจะสามารถกดเพื่อให้พลังโจมตีเห็นไหมกดปับนี่เห็นไหมสามารถกดได้ ซึ่งสุดยอดพลังของเมกา เฮ้ยเมกา ตายไปทั้งสามตัว ปกติมันไม่ตายเลยนะไม่เป็นไรมาเอ็นชาร์จเลยเอ้ยไฟฟ้าครับไฟฟ้าเอ้ยนี่เป็นไง เฮ้ยฝาลากลางฝาลากลางเพื่อนฝาลากลางไปโจมตีหน่อยเอ้ยโจมไปไปดีก็ไป โอ้โหระเบิดยักษ์เอ้ยตีเข้าไปเอ้ยตีเข้าไป มาครับต่อไปมุ่งหน้าไปที่ศาลากลางยักษ์เลยอ้าวฟันก็ไปกำแพงเยอะแยะมากมายปราบเรียบร้อยเราจะได้สามดาวครับแล้วก็ไปบุกอันแล้วก็ไปบุกอีกที่หนึ่งครับผม ที่นี่ก็จะเป็นที่ลับพรมแดน <laughs> เราเล่นเล่นแป๊บนึงนะเพราะแม่มดลาตีมันไม่มีมันมีแต่เครื่องจรวดอันเดียวใช่ไหมจรวดอันเดียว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 ปล่อยเมกาหนึ่งตัวแล้วก็ตรงนี้ปล่อยเครื่องจักรเลยครับแล้วก็ปล่อยแม่มดราตรีด้วยครับผมเพื่อให้โจมตีครับผมเพราะว่ามันไม่มีมันมีแค่เครื่องจรวดแค่อันเดียวมันโจมตีข้างกำแพงได้ก็ให้มันโจมตีไปเลยไม่ไม่ไม่เมกาไม่เมกาตายแล้วครับผมโมฟวยแล้วไงโอ้ยมันมีเครื่องมันมีเครื่องจักรไฟฟ้าด้วยมาครับปล่อยผ้าไม้ตายของแม่มดราตรีเสกเสกเจ้าพวกค้างคาวมานี่ฝากเข้าไปเป็นไงล่ะนี่ครับผมหกดาวเรียบร้อยเป็นไงครับหกดาวหืมหกดาวนี่ถือว่าได้ยากมากเลยนะไหนเราดูฟิศัตรูเรานั้นโจมตีเราเป็นไงโง่ใช้ได้นี่ว่ามันใช้ยักษ์สี่แล้วก็แม่มดสองแล้วก็ระเบิดหนึ่งเฮ้ยแป๊บนึงนะทำไมช่างก่อสร้างของเขามันเลเวลสิบสองล่ะเออแปลกแฮะมาครับเราเล่นกันต่อดีกว่าครับผมสมัยก่อนอะที่มันไม่ได้มีเวอร์ชั่นแบบนี้นะผมใช้ผมใช้ปืนใหญ่ปืนใหญ่ทั้งหมดเลยไปบุกบุกล้อมวงพร้อมกันน่ะเออเมื่อก่อนอะเมื่อก่อนมันมันไม่ได้เป็นแบบนี้ไงอันนี้มันเป็นแบบเวอร์ชั่นใหม่มาครับเราโอ้โหปล่อยอะไรก่อนดีเนี่ยเมกาจุดนี้จุดหนึ่งตรงนี้เมกาสองตัวแล้วก็ไปพร้อมกับเครื่องจักรตรงนี้อีกหนึ่งมือระเบิดอยู่ตรงนี้อืมลุยกันเลยพวกเราทำลายเครื่องจักรให้หมดโกเมกาตายเลยเนี่ยหรือว่าเราให้เมกาเราตายหนึ่งตัวก็ได้นะครับผมโอ้ยเมกาตายไปแล้วเมกาหมายเลขหนึ่งใกล้เลือดจะหมดแล้วเอ้าเมกาหมายเลขหนึ่งตายไปแล้วครับตอนนี้เอาไงแล้วต่อไปนี่เอาไงแล้วมือระเบิดก็ระเบิดกำแพงอย่างเดียวเลยไม่สนใจแล้วงั้นเลยปราบเข้าไปตอนนี้ตอนนี้พวกเครื่องอ่ะมันโจมตีเครื่องจักรของเราอยู่แล้วตอนเนี้ย ตอนนี้เมกาเราอยู่มีแค่สามตัวแล้วตอนนี้ มาครับเฮ้ยไฟฟ้ามาเลยฉันไม่มีเลือดเหลือแล้ว เฮ้ยเฮ้ยฟาดเข้าไปฟาดเข้าไปมาเหลือจุดเดียวแล้ว เดี๋ยวเร็วเมกาเดินเดินช้าจะเป่งเลยก็ตัวมันหนักอะเนาะ มาขอฟาดสักเอ้ยเรียบร้อยครับ มาไปด่านต่อไปกันเลย นี่เราถึงด่านเฮ้ยมันมีหุ่นยนต์ด้วยหุ่นยนต์ทำอะไรเหมือนมันเหมือนมันซ่อมไอ้เจ้าเครื่องจรวดอันนี้นะไม่ใช่เครื่องจรวดเครื่องบินเออ ซึ่งที่ผมเล่นมาเนี่ย พอที่ผมเล่นมาเนี่ยเขาจะอัปเดตเฉพาะจุดตรงตรงนี้นะจุดข้างนอกอะเขาไม่ได้อัปเดตพวกจุดข้างในนะผมสังเกตผมเล่นมานานมากผมเลยสังเกตไง โอเค แม่มดราตรีเราปล่อยไหม ปล่อยโอเคเอาแม่มดราตรีก็ได้เผื่อ มาครับเอาเมกาเลเวลน้อยบุกไปก่อนแล้วก็เอาเครื่องจักรไปอยู่ข้างหลังตรงนี้ ส่วนตรงนี้ก็ปล่อยเมกา ปล่อยเมกาครับระเบิดก็ระเบิดกำแพงตรงนี้ไปเลยครับ แล้วก็ปล่อยแม่มดราตรีเพื่อโจมตีฝาลากลางครับ อย่าให้เมกาตายเด็ดขาดเพราะว่าไอ้เครื่องไฟฟ้ายักษ์เนี่ยมันทำลายได้ ไอ้เครื่องยักษ์ไฟฟ้าเนี่ยมันทำลายทำลายเมกาได้นะ นี่ปล่อยฝูงค้างคาวเลยครับ โอ้เมการะเบิดเป็นตุยเลยเอ้ยกระทืบเลย เรียบร้อยหกดาวอีกเช่นเคยครับ เป็นไงเป็นไงหกดาว นี่ได้ของรางวัลเพียบเลยแล้วเจ้านั่นล่ะ เจ้านั่นได้กี่ดาว เจ้านั่นก็ได้ สามสองดาวสองดาวลบสิบแปดโอ้ไหนดูก่อนสิ ถ้าผมอยู่ที่อันนี้ผมอยู่เหล็กที่สองถ้าอยู่เหล็กที่หนึ่งอ่ะเหล็กที่หนึ่งต้องมี สามพันสามพันแบบแบบก่อสร้างโอ้โหมันมีให้เลือกเลยเนี่ย อ๋อมันจะเพิ่มมูลค่าเงินของเราเหรอ เฮ้ยโหมีจุดนู้นนี่ผมอยู่จุดไหนเนี่ย เออดีนะมาอยู่จุดต่ำ ระดับสูงสุดขอขอดูก่อนนะ ระดับสูงสุดน่าจะยากนะเนี่ย ผมตอนนี้กิจกรรมก็เราตอนนี้กิจกรรมแดนเหนือก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับทุกคนผมก็ไปทำกิจกรรมมาครบเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราไม่มีอาคมพวกปรุงยาเลยเฮ้ยเราสามารถไปฟื้นได้ ไหนไปฟื้นหน่อยลุงลุงขอฟื้นหน่อย นี่ถ้ามีของหลายอย่างเลือกเลยนี่ไง โหวตดาวช่างก่อสร้างมาผมขอฟื้นอันนึงแล้วกันนะโอ้โหเสียไปทั้งร้อยหนึ่งเนี่ย นี่ครับนี่เป็นคลิป part หน้านะครับผมคลิป part หน้าผมทำมังกรไฟฟ้าที่ผมบอกไปเมื่อที่ผมทำคลิปของซูเปอร์พ่อมดนะ นี่สามารถจ่ายเรียบร้อยแล้วเออทำการเริ่มเกมกันต่อเลยครับ แต่ท่านผู้ชมบ้านนี้ตีง่ายนะบ้านนี้ งั้นก็ เอออย่างนี้เมกาก็เสียเปรียบไปดิ เอาไงดีวะเอาไงดีเอาไงดี งั้นให้เมกาหนึ่งตัวโจมตีของตรงนี้ให้หมด เพื่อที่เราจะได้วางระเบิด รอให้เมกาทำลายก่อนนะครับเอาระเบิดช่วยหน่อยระเบิดช่วยหน่อย นี่ช่วยให้ช่วยให้ ทำการปาระเบิดไปเลย อือหือ ไม่ตรงจุดมาครับปล่อยเมกาเลยครับ เมกาตรงนี้ก็ปล่อยสองตัวแล้วก็ ปล่อยนักปล่อยเครื่องจักรไปเลย เราบุกไปแล้วทำการโจมตีเลยเมกาโจมตีโจมตี เอ้ยโจมตีเครื่องพ่นไฟด้วยเนี่ยมันลำบากเลยตรงนั้นน่ะ มาขอกระโดดสักทีหน่อยโอ้โหกระโดดตรงงูเหรอเนี่ยหมายเลขสามเฮ้ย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  โอ้ยดีนะไม่ตายหมด อ้าวไม่ทันแล้วครับเหลืออ้าวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว อ้าวท่านผู้ชม ตายหมดเลย โอ้ยตายหมดอย่างนี้เอาไงดีเนี่ย เฮ้ยแกทำร้ายเมกาฉันเหรอ ทำร้ายพวกพ่อของฉันแกต้อง ตายเฮ้ย โอ้ยรอดเหลือตัวเดียวรอดตัวเดียว อย่างนี้ผมซวยแล้วอย่างเงี้ยโอ้โหดูบ้านนี้ดิบ้านยังอัปเดตขนาดนี้เลย เอาไงดีนะไงดีไงดี ปล่อยเมกาไหมเมกาเพิ่มหนึ่งตัวไหม มือระเบิดไม่มีด้วยอ่ะ กระโดดครับเพื่อทำลายกำแพงครับผม เฮ้ย ทำลายให้หมดเลย สามัคคีสามัคคีสามัคคีมันคือพลังเอ้ย เข้ามาหืมหืมหืมตะกี้ทำลายเพื่อนฉันเหรอ เอออย่างนั้นแหละงั้นแหละสามดาวแน่สามดาวแน่ฟาดเข้าไป ฟาดมันเข้าไป อ้าวสวยละเอ้ย อุ้ย อุ้ยเออยังไหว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  เร็ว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 เวลาจะหมดแล้วเวลาจะหมดแล้ว มาไฟฟ้ามาแล้วจ้าโจมตีแบบแรงๆไปเลย ฟาดไปสามจุดอืม มาขออีกที มาเหลือจุดเดียวแล้ว มาชีวิตของแกจบเลยเครื่องจักรอุ้ย สามดาวแล้วจ้า อุ้ยเอ้ยหกดาวดิไม่ได้สามดาว โอเคนะผมขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าหากใครอยากให้ผมนั้นใช้ใช้ตัวละครกองทัพอะไรในแต่ตอนกลางคืนก็คอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับผม อ่าโอเคนะผมผมก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ